อื้อหือ ดาราสาวปล่อยภาพพรีเวดดิ้งคู่เสี่ยคนดัง งานนี้ทะเลลุกเป็นไฟ นับถอยหลังใกล้วันวิวาห์เข้าไปทุกทีแล้วค่ะสำหรับคู่ของนักแสดงสาว พราวฟ้าการัญชิดา กับเสี่ยโบ๊ทณัฐเดช วชิรัตนวงศ์โปรโมเตอร์มวยและเจ้าของค่ายมวย โดยทั้งคู่มีฤกษ์ดีจัดงานฉลองมงคลสมรสในวันที่ 29 มกราคมที่จะถึงนี้ ล่าสุดพราวฟ้าได้โพสต์ภาพพรีเวดดิ้งออกมาให้ได้รับชมกัน ทั้งคู่เลือกไปถ่ายกันที่ริมทะเล โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า ทะเลต้องลุกเป็นไฟ @ยินดีแมน #พราวฟ้าโบ๊ท1109 และทางฝั่งของเสี่ยโบ๊ทได้โพสต์ภาพของตัวเองอยู่บนเรือ พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่านับถอยหลังอีก 7 วัน ฉันก็จะไม่ใช่คนโสดอีกต่อไป เข้าสู่ชมรมคนกลัวครอบครัว ทางเราขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ